ครับเดี๋ยวให้เวลาตำบลแม่วะสักครู่นะครับ วันนี้เนี่ยโอ้โหมองลงไปด้านล่างเวทีนะครับโอ้ด้านซ้ายด้านขวาด้านหน้าด้านหลังนะครับคนเยอะแยะเลยนะครับผม อยากเต้นบนเวทีก็ครับ อยากเต้นไหมครับ อดใจรอสักครู่นะครับ <laughs> เดี๋ยวเปิดให้เต้นบนเวทีแน่นอนถ้าครบ7ทีมแล้วนะครับผม ครับขอเชิญพบกับการแสดงของตำบลแม่วะครับ
ช้างคู่งามตา ทอผ้าเลิศล้ำ ถ้ำแห่งความงามเก๋ โฮมสเตย์อุ่นใจ ฝักใฝ่คุณธรรม น้อมนำเศรษฐกิจพอเพียง ครับเรียนท่านกรรมการผู้ทรงเกียรติทุกท่านนะครับสวัสดีพ่อแม่พี่น้องชาวอำเภอเถินนะครับนับจากนี้ไปท่านจะได้รับชมรำวงย้อนยุคของตำบลแม่วะนะครับซึ่ง เป็นประเพณีที่สืบสานกันมา ประเพณีของงานสังฆเติ๋นทุกปีนะครับณที่แห่งนี้เวทีแห่งนี้พ่อแม่พี่น้องชาวอำเภอเถินได้มาร่วม สนุกสนานซึ่งเป็นประโยชน์ในด้านทั้ง การออกกำลังกายนะครับด้านจิตใจด้านความสามัคคีหลายๆอย่างนะครับโดยเฉพาะเป็นการอนุรักษ์ศิลปะพื้นบ้านของเรานะครับนับจากนี้ไป ตำบลแม่วะขอเสนอ3จังหวะ3ผลงานเพลง มีทั้งตะลุง รำวง และปิดท้ายด้วย ชาชาชา ขอพ่อแม่พี่น้องรับชมได้ณบัดนี้เชิญครับ
ฉันชื่อแมงปอลูกสาวตาชออยู่นครชัยศรี บ้านฉันไม่ร่ำไม่รวยเรื่องหมาเรื่องหวยเรื่องแชร์ก็ไม่มี ฉันตื่นแต่ตอนไก่โหแบกกระปุกลูกโตเก็บส้มโอทองดี มาสิพี่ มาเที่ยวบ้านฉันสิพี่ มาเดินเที่ยวโชว์จะเลี้ยงส้มโอทองดี มาชิมส้มโอหวานหวานข้าวสารขาวขาวสาวนครชัยศรี ข้าวปลาพอหากินคล่องผักยาเต็มคลองเงินทองไม่ค่อยมี ทำมาหันหน้าเข้าบ้านฟังเขาเล่านิทานนานๆได้เที่ยวที มา สิพี่ มาเที่ยวบ้านฉันสิพี่ มาเดินเที่ยวโชว์จะเลี้ยงส้มโอทองดี หน้าฉันนานๆจะแป้งเหงื่อไม่ค่อยแห้งไกลแปลงไกลหวี ฉันกลัวพวกคนบางกอกพูดจาหลอกๆใจออกทีวี เสียงฉันเหมือนปี๊บตกบ่อคนบางกอกชีก็ย่อว่าฉันเสียงดี อย่ามาเลยพี่ ชีกอละเกินพี่ คืนมาคุยโม จะโดนอีโตทองดี มาชิมส้มโอหวานหวานข้าวสารขาวขาวสาวนครชัยศรี ข้าวปลาพอหากินคล่องผักยาเต็มคลองเงินทองไม่ค่อยมี ทำมาหันหน้าเข้าบ้านฟังเขาเล่านิทานนานๆได้เที่ยวที มา สิพี่ มาเที่ยวบ้านฉันสิพี่ มาเดินเที่ยวโชว์จะเลี้ยงส้มโอทองดี หน้าฉันนานๆจะแป้งเหงื่อไม่ค่อยแห้งไกลแปลงไกลหวี ฉันกลัวพวกคนบางกอกพูดจาหลอกๆจะให้ออกทีวี เสียงฉันเหมือนปี๊บตกบ่อคนบางกอกชีก็ย่อว่าฉันเสียงดี อย่ามาเลยพี่ ชีตาละเกินพี่ คืนมาคุยโม จะโดนอีโตทองดี ได้มาพบคนงาม ชื่อสาวแหล่โอ้สาวแหล่บ้านนา ตาหวานได้พบน้องคืนนั้น สุขสำราญพบในงานผ้าป่าสามัคคี โอ้สาวแหล่บ้านนาเจ้าสวยเด่น ดังพระจันทร์วันเพ็ญหอมเป่งสีอายขอฝากหักน้องฝากไมตรีโปรดสงสารปานี และเห็นใจ อายนี่จากบ้านนา มาหาน้องหวังประคองความหา ให้สดใส ยันแต่น้องคนดี บ่เห็นใจหรือที่ว่ายากจน คนบ่มี อายจะหาเงินทองไปขอแต่งกระดองแพงอายพอ จะไปขอ ให้น้องคนดี ตั้งตารอน้องจงรอวันนั้น วันวา นนั้นสุขสำราญพบในงานผ้าป่าสามัคคี
โอ้สาวแหล่บ้านนาเจ้าสวยเด่นดังพระจันทร์วันเพ็ญหอมเปล่งสีอายขอฝากหักน้องฝากไมตรีโปรดสงสารปานีและเห็นใจ
ไอ้นี่จากบ้านนา มาน้องหวังประคองความหา ให้สดใส ยันแต่น้องคนดี บ่เห็นใจ คือตีว่ายากจน คนบ่มี
อายจะหาเงินทองไปขอแต่งกระดองแพงอายพร้อมจะไปขอ ให้น้องคนดีตั้งตารอน้องจงรอวันนั้น วันวิวาห์
อืม
ตั้งแต่ปีใหม่เดือนมกราที่คอยขวัญตาไม่มาบ้านเรา กุมภาหน้าหนาวไม่เคยได้ข่าวคนดี น้องไป บางกอกน้องเคยบอกกับพี่ ว่าสิ้นปีนี้คนดีจะกลับเดือนมี นา อันนั่งกอดเข่าคอยสาวกลับมาทุกวันตั้งตาคอยหาแจ่มจันทร์จวบจนถึงวันสงกรานต์เดือนห้าเมษาหัวใจ ที่ยังห่วงคอยจนร่วงพฤษภา ทิ้งให้หนุ่มบ้านนา คอยหามิถุนาก็ผ่านเลยไป เอาขาหัวใจ เอาย่างเดือนแปดฝนโปรยลงมากรกฎายิ่งพาเศร้าใจ เราเคยร่วมไปทำบุญวันเข้าพรรษา น้องคงลืมสิ้น ลืมไอ้ดินทินนา ไปลงอยู่เมืองฟ้า สิงหาถึงกันยาไม่มี นอง สิ้นเดือนเก้าเข้าเดือนตุลายันพฤศจิการอมาแรมปี วันเพ็ญไม่มีน้องพี่มาร่วมลอยกระทงพี่ยังรักมันจนทันว่าผ่านน้ำลง น้องพี่ไปลง เจ้าคงไม่กลับคืนบ้านนา เอาสุดท้ายครับพี่น้องสุดท้าย เอาสิ้นเดือนเก้าเข้าเดือนตุลายันพฤศจิการอมาแรมปี วันเพ็ญ ไม่มีน้องพี่มาร่วมลอยกระทงพี่ยังรักมันจนทันว่าผ่านน้ำลงน้องพี่ไปลง เจ้าคงไม่กลับคืนบ้านนา ลอยเฟ้อลอยเฟ้อ เอาคอยรับกันไหมล่ะพี่น้องครับสุดท้
ขอเสียงกองเชียร์แม่วะหน่อยแล้ว ขอบคุณครับ
โอ้ครับเป็นการแสดงที่สุดยอดเลยนะครับเอาตั้งแถวด้านหน้าเลยนะครับบันทึกภาพก่อน นะ โอ้โห
สวยสดงดงามเลย
<laughs> สี
นะครับพอ
เหลืองสดใส
ใช่แล้วนะครับ
นะ คืนพระจันทร์
โอ้โห
<laughs> เหมือนแบบว่า ในความหมายของพระจันทร์นะครับพระจันทร์วันเพ็ญนะครับสีเหลืองนะครับสวยงามนะครับบันทึกภาพไว้เลยนะครับความประทับใจนะครับที่ได้มาแข่งขันนะครับที่เวทีสังฆเติ๋นนะครับในงานสังฆเติ๋นในคราวนี้นะครับ
นะครับอย่างที่บอกไปว่านอกจากอำเภอเถินของเราแล้วมีส้มเกี้ยงและก็แก้วปุงคาบยังมีสาวงามอำเภอเถินที่เป็นอัตลักษณ์ของอำเภอเถินของเรานะครับเนาะ
ครับผม
สวยสดงดงามมากเลยนะครับสำหรับในค่ำคืนนี้หนักใจนะครับหนักใจแทน